สวัสดีค่ะ วิดีโอที่ สอง วันนี้นะคะ ตามสัญญาเลยมีคนถามถึงเรื่องนี้มาบ้างแล้วก็พี่เองเป็นคนที่ทำมาแล้วเมื่อ สิบ กว่าปีที่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นจะไม่มีประสบการณ์ของการ เอ่อเทียบวุฒินะคะ ปริญญาบัตรล่าสุดของเราแต่ก็ไปสอบถามมาให้จากคนที่ทำแล้วนะคะ แล้วเขาก็มีเอกสารเป็น พี ดี เอฟ ขั้นตอนการทำโดยละเอียดมาแจกด้วยค่ะ ใครยังไม่มีนะคะ มาขอที่พี่ได้แต่ว่าเพื่อนเราคนนี้เขาก็ไปแจกจ่ายไว้ตามหลายกลุ่มแล้วนะคะ ทีนี้มารู้จักกับคำว่า Diploma Waardering นะคะ หรือการเทียบวุฒิ International นะว่ามันคืออะไร ทำไมต้องทำ ไม่ทำได้ไหมนะคะ พี่อยากจะเทียบให้ฟังว่ามันเหมือนกับสิ่งที่เรามีสิทธิ์ เราจะจะทำก็ได้ จะเอาก็ได้ ไม่เอาก็ได้ มันเป็นสิทธิ์ของเรานะคะ ฟรี เพราะฉะนั้นเนี่ยมันอยู่ที่เราค่ะว่าของฟรีอันนี้ค่ะ เราจะเอาหรือไม่เอา เราดูความที่เราต้องใช้ความพยายามแลกมาแล้วเราก็ตัดสินใจเองค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วใครๆก็ชอบของฟรีถูกไหมคะ ทีนี้ Diploma Waardering เนี่ยทำยังไงมีอะไรที่เราจำเป็นต้องใช้บ้างนะคะ หลายคนไปทำมาแล้วก็ประสบพบว่าสุดท้ายตัวเองต้องเสียเงินไม่ฟรีนะคะ อันนี้พี่จะบอกก่อนว่าคนที่มีสิทธิ์ทำแล้วได้ฟรีก็คือคนที่ไปสอบ เอ็ม วี วี จากสถานทูตเนเธอร์แลนด์ในต่างประเทศที่ตัวเองอาศัยอยู่ อันนี้แหละค่ะมีสิทธิ์ที่จะได้ทำฟรีแน่นอนนะคะ เพราะว่าแต่ละคนที่มาอยู่ในเนเธอร์แลนด์มีวีซ่ามีเงื่อนไขในการมาอาศัยไม่เหมือนกันค่ะ แม้ว่านักเรียนที่มาเรียนต่อหรือคนที่มาทำงานนะคะ จะมีวีซ่าเป็น เอ็ม วี วี เหมือนกัน แต่เนื่องจากผู้ค้ำประกันไม่ได้เป็นผู้ที่เราเข้ามาอยู่ในฐานะครอบครัวสามีหรือภรรยานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยรัฐบาลจะไม่ได้ให้ส่วนให้สิทธิฟรีในส่วนนั้น ดังนั้นก่อนที่เราจะทำแล้วรู้ว่าเราฟรีหรือไม่เนี่ยค่ะ ดูสถานภาพตัวเองค่ะ เอาละค่ะสำหรับคนที่เราสอบภาษาดัชมาจากสถานทูตเนเธอร์แลนด์แล้วนะคะอ่ะอันนี้มีสิทธิ์มีสิทธิ์นะคะว่าเราจะได้ทำฟรี ดังนั้นเมื่อเราเข้ามาอยู่ค่ะ เราเปิด Account DigiD นะคะ ก็คือเหมือนเป็นบัตรประจำตัวผู้อยู่อาศัยแบบออนไลน์นะคะ เพื่อที่เราจะได้ติดต่อกับทางราชการในนี้รัฐบาลจะส่งจดหมายมาหาเราค่ะ โดยจดหมายนี้จะเรียกว่า Kennisgeving Inburgeringsplicht มันสำคัญตรงนี้แหละค่ะ เพราะแสดงว่าเรามีหน้าที่ในการ ทำตัวให้ผ่านการบูรณาการที่รัฐบาลต้องการ ทีนี้เนี่ยการทำการบูรณาการนี้คืออะไรนะคะ เมื่อเรามีสิทธิ์ เราก็มีหน้าที่เข้ามาคู่กันค่ะ หน้าที่ของเราต่อรัฐบาลฮอลแลนด์ก็คือเราจะต้องสอบภาษาและวิชาสังคม และวิชาในการหางาน ตามที่เขากำหนดนะคะ นอกจากนั้นก็ยังต้องไปเข้าร่วม participation เป็นการอบรมนะคะ เพื่อให้เข้าใจถึงวัฒนธรรมและก็สังคม มันมีตัวเหล่านี้ละค่ะ เป็นข้อบังคับนะคะ เพราะฉะนั้นหลายคนมาแล้วก็ไม่ได้สนใจ เพราะกะว่าจะรีบมาหางานหาเงินเลี้ยงตัวเองนะคะ แต่อย่าลืมนะคะ รัฐบาลไม่ได้บังคับ ไม่ได้ส่งหน้าที่ให้คุณหารายได้ แต่เขาบังคับว่าใน สาม ปีที่คุณมาอยู่ คุณจะต้องทำการบูรณาการสอบเหล่านี้ละค่ะ ให้สำเร็จก่อน ดังนั้นนะคะ เมื่อเรามีสิทธิ์ เพราะเรามีหน้าที่ในการ ingeburgerd เราต้องบูรณาการตนเองให้ได้ เราก็จะมีสิทธิ์ได้ทำการเทียบวุฒิฟรีค่ะ ทีนี้เมื่อเราไปเริ่มใช่ไหมคะ มันจะต้องดูให้ดีตั้งแต่หน้าแรกๆนะคะ เพราะก่อนที่เราจะทำเขาจะมีคำถามแรกเลยค่ะ เขาถามว่าถ้าเรามาขอเทียบวุฒินะคะ เรามีลักษณะเรามีคุณสมบัติอย่างไรค่ะ ให้เราเลือกข้อที่บอกว่า ik moet verplicht inburgeren เพราะว่าเรามีหน้าที่ตามนั้นจากจดหมายทางอีเมลที่เราได้รับจากรัฐบาลนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นเวลาตอบให้ตอบตัวนี้เท่านั้นค่ะ เราถึงจะได้ฟรีนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ไม่ชัวร์ภาษาดัชไม่แข็งแรงเว็บไซต์มีภาษาอังกฤษนะคะ เลือกเวอร์ชั่นภาษาอังกฤษ และถ้าใครไม่ชัวร์จริงๆ เอาคู่มือจากเพื่อนไปดูแล้วก็ยังไม่เข้าใจให้ถามแฟนหรือถามเพื่อนคนที่ทำเรียบร้อยแล้ว อย่าอายอย่าเขิน เพราะถ้าเราทำไปเรื่อยๆจนถึงจุดที่ไปจนจบแล้วแต่ว่าเราต้องจ่ายเงิน อันเนี้ยจะเป็นปัญหากับเราเองนะคะ แล้วเราก็ไม่สามารถจะมารื้อแฟ้มหรือเอ่อระบบเอกสารอะไรใหม่ได้หมด เพราะเราตอบผิดเองตั้งแต่แรกนะคะ เขาไม่ได้ให้คนอื่นมาทำนะ เราเป็นคนตอบ เพราะฉะนั้นถ้าเราตอบผิดเองในเรื่องที่เป็นเรื่องของตัวเราเองเนี่ยนะคะ มันจะกลายเป็นปัญหาเมื่อเราไปตามขั้นตอนจนถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วกลายเป็นว่าเราต้องเสียเงินนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่พลาดไปแล้วช่วยเตือนเพื่อนๆด้วยค่ะ แล้วไปทำให้ถูกต้องของที่เรามีสิทธิ์